สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดนะคะถึงเรื่องธรรมพระวินัยนะคะที่เราดูมาในพระไตรปิฎกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการพรากของเขียวนะคะ ก็คือ มีสมัยก่อนมีพระภิกษุนะคะที่ล่องเรือไปกับพระพุทธเจ้าใช้มือเนี่ย ละข้างเรือเนี่ยเพื่อเล่นกับพวกสัตว์ ข้างเรือเนี่ยเอามือจุ่มน้ำไปแล้วก็ดึงสายบัวดึงตะไคร่น้ำสาหร่ายอะไรพวกนี้ขึ้นมานะคะ พระพุทธองค์ก็ทรงห้ามว่านี่คือผิดข้อวินัยก็คือเกี่ยวกับการพากของเขียวนะคะ ไม่เป็นบุญเป็นอกุศลนะคะ จะทำให้ คือมีผลไม่ดีอะค่ะ แล้วทีนี้ พระพุทธองค์ตรัสถึง3หนแล้วนะ แล้วพระภิกษุองค์นั้นก็ไม่ฟัง แล้วก็ก่อนที่พระภิกษุองค์นั้นเนี่ยจะมรณภาพ ก็ไม่ได้เขาเรียกว่า ถ้าพระทำผิดวินัยเนี่ยก็ต้องมี การกล่าว ขอโทษในโบสถ์อะค่ะ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะปลงอาบัติ ทีนี้ไม่ทันได้ปลงอะค่ะ แล้วก็มรณภาพไปก่อน พระองค์นั้นก็ไปเกิดเป็นพญานาค ซึ่งมีกายอัปลักษณ์ก็คือ มีตะไคร่น้ำ มีอะไรเนี่ยของเขียวเนี่ยที่ขึ้นตามตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงปาก แล้วก็ จะ ตรงที่ตรงเกล็ดนะคะ ก็จะมีเรื่องของสาหร่ายเขียวๆออกมาคุมปกคลุมเหมือนขนน่ะ ทั่วทั้งกายเลยอย่างนั้นน่ะ ก็โดยอัตภาพที่ เคยบวชมา แต่ว่าทำผิดวินัยก็ไปเกิดเป็นพญานาค มีกายอัปลักษณ์ประมาณนี้นะคะ ก็เรื่องของธรรมวินัยก็มีอะไรที่ เยอะแล้วก็ละเอียดแล้วก็มีผลหนักเหมือนกันนะคะ เรื่องของการพากของเขียวนะคะ แล้วก็ จะมีพญานาคอีกตนหนึ่งนะคะ ที่มีกายสีดำ แล้วก็มีจุดขาวนะคะ ส่วนครีบหางครีบหลังแล้วก็หนวดเนี่ย จะมีเรื่องของเป็นริ้วเหมือนผ้าขาว มีกายแบบว่าแสดงถึง ผลวิบากกรรมในอดีตนะคะ ก็คือในสมัยที่เป็นมนุษย์เนี่ยเคยได้บวชปฏิบัติธรรมรักษาศีลแปดมานะคะ แต่ว่าเธอก็มีนิสัยเป็นคนขี้ขโมย ก็คือขโมยผ้าขาว ขโมยผ้าที่เขาถวายไว้เพื่อแก้กรรม บวชแทนอย่างเงี้ย บูชาผ้าขาวเนี่ยเอาไปใส่ แล้วก็เอามาคืน แล้วก็เอาไปใส่ แล้วก็เอามาคืนอยู่อย่างนี้นะคะ โดยที่ไม่ได้เอาไปเป็นของตนเอง แต่ว่าไม่ได้รับการอนุญาต ก็คือขโมยของเพื่อนว่างั้นเถอะ แล้วไอ้ผ้าพวกเนี้ยมันเป็นผ้าเพื่อ การแก้กรรมด้วยไง พวกเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาก็มารุมเอาบุญ แต่ว่าบุญจากคนที่ใส่ไปเนี่ยดันทำผิดบาปเรื่องของการลักขโมย ฉะนั้น พอเขาบุญตรงเนี้ยพร่องปุ๊บเจ้ากรรมนายเวรเขามารุม เจ้ากรรมนายเวรของคนที่เป็นถือผ้าครองบูชาเนี่ยเขาก็มารุมทำให้ คนนั้นน่ะ เขาไปเกิดเป็นพญานาค เพราะการตายของเขาเนี่ยตายเพราะโดนคุณไสยมนต์ดำ แล้วก็เขาเองก็ทำคุณไสยมนต์ดำด้วย แล้วก็ตายเพราะ คือ ผีเนี่ย มันมีทั้งผีที่เล่นของกับผีที่ไม่เล่นของ กับผีที่ตายอย่างอนาถกับผีที่ ตายแบบ ไม่ดีอะไรเงี้ย ที่เขาความทุกข์อ่ะเขาก็จะไปลุมกินนะ เพราะว่า คือเขาโกรธอ่ะ เหมือนกับคนที่ หลอกตักบาตรอ่ะ เคยเห็นไหมตามท้องถนนจะมีพระปลอมอ่ะ เป็นพระ พม่าปลอมมาบวชอย่างเงี้ย แล้วก็เดินบิณฑบาตอย่างเงี้ย พวกเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าบรรพบุรุษที่รอรับผลจากทานเนี่ย เขาไม่ได้รับเพราะว่ามันเป็นพระปลอมไง ก็ไม่ได้รับอานิสงส์เนี่ยด้วยความโกรธแค้นอาฆาตนะคะ เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็บรรพบุรุษก็ไปลุมกินพระปลอมที่ปลอมมาบวชบิณฑบาตทำให้พวกเนี้ยมันตายอนาถบ้าง เป็นโรคร้ายตายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ ผีมันก็มีนะ ทั้งผีเล่นของ ทั้งผีไม่เล่นของ ฉะนั้นพวกที่เป็นผีเล่นของใหญ่ก็คือในอดีตชาติเนี่ยจะเป็นพวกที่ แก่เรียนแก่วิชา มีวิชาปฏิบัติธรรมบ้าง เข้าสมาธิบ้างอะไรพวกเนี้ย พวกที่เคยปฏิบัติธรรม มันก็ทำให้ เป็นผีมีใส นะฉะนั้น อันเนี้ยจะมี พอเวลาเราพูดธรรมะหรือว่าปล่อยคลื่นสัญญาณรบกวนมาทำให้สัญญาณไม่เสถียรพวกนี้มันก็จะติดกรรมไปเกิดที่ไหนก็จะเป็นคนบ้าใบ้หูหนวกไปนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่กรรมเวรใคร ทีนี้ก็จะบอกว่าทำดีบ้างทำไม่ดีบ้าง ถ้าทำดีจะไปเกิดเป็นว่าตอนบวชเนี่ย ผิดศีล ก็เกิดเนี่ยอย่างตัวอย่างเนี่ยก็จะไปเกิดเป็นพญานาคที่มีกายอัปลักษณ์แต่ว่าก็พอตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะไปเป็นเปรตงูเพื่อชดใช้วิบากกรรมที่เขาได้ทำบาปไว้ แต่ตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะไปเป็นพญานาคตัวสีดำมีกายอัปลักษณ์แบบขาว แล้วก็มีครีบหางครีบปลาครีบหลังเนี่ยเป็นคล้ายๆริ้วผ้าที่เขาขโมยอะนะ อันนี้ก็คือ ลักษณะของผู้ที่ทำดีด้วยทำบาปด้วยก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ